สวัสดีค่ะพบกับหนูช่องปิง Channel นะคะนี่ว่าหนูนะคะไม่ใช่ไปเที่ยวค่ะ
อะไร คุณตานอนไม่ได้
นี่ค่ะพี่หนู
เพราะเสียงนั่นทำให้เราไม่ได้นอน
มันเป็นบ้านหนูนะคะ ไม่ใช่ผีค่ะ ไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะช่วงโควิดมันจะไปได้ไง โว้ยหนูจะตก
หลอนว่ะ
ว้ายหนูจะตก
ชีวิตตอนนี้น่าภูมิใจ
โอ้ย นี่ค่ะ
ชีวิตตอนนี้น่าภูมิใจเนาะ
นี่ค่ะ นี่สายโทรศัพท์นะคะ ถ้า iPad หนูตกลงไปนี่แย่หนูขอถ่ายถอยหน่อยด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ
เราลองมาดูชุดบนยาแบบเพราะว่ามันมีน่าสนใจมากเลย
โอ้ย ถ้า iPad หนูตกนี่คือฮามากเลยนะคะ พี่ถ้า iPad หนูตกคงฮามากเลยเนาะ นิ่งนิ่งนิ่ง คัน ว้าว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  เหมือนเล่นคอมเลยค่ะ วิ ร้านอะไรอ่ะ ร้านโค้ก นี่ นะคะขึ้น นี่ ว้าว ว้าว นี่นะคะ หนูทำความสะอาด ก่อนค่ะเพราะว่าความจริงห้องข้างบนสูงๆอันเนี้ยมันเละมากหนูเลยทำความสะอาด นี่ค่ะรถหนูตรงนั้นค่ะ
ค่ะค่ะ
นี่ค่ะรถหนู นี่นะคะ
วงทุกตรง
รถ หนู เดินเข้าไปใกล้ๆกัน
น่ากลัวจังที่สองโอ้
นี่ค่ะรถหนู ตรงนี้เป็นรถหนูนะคะ หนูไม่ได้กระโดดลงไปนะหนูใช้กล้องใหญ่
อ้วนเหมือนย้อมผม
อ่ะ นี่ค่ะหนูไม่ได้กระโดดลงไปนะดู หนูใช้กล้องใหญ่เอา บึ๊บ นี่นะคะรถหนู
ช่วยกูดยา
หนูเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่นั่นแหละ
อันเทียบปะ
หนูเป็นเด็กก็ต้องหาความสนุกอะเนาะก็ต้องซนเนาะ
ไปดูไปเลย
นี่ค่ะ ปืนปิดกล้อง เยอะ
นี่ค่ะ เขามีผู้ชาย
แล้วพอไม่ต้องขยับไปขยับมา
วิ่งมาชื่อวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ย
หนู5 ขวบแล้วค่ะ หนูลืมบอกค่ะ คือ
ดูนะอลิส
พี่ปิ๊งหนูเปิดคลิปบาปค่ะทุกคน
คลิปบาปอะไรของน้องคะ หัวเราะหัวเราะอยู่ไหนวะอ้าวอ้าว
ผัว มีเป็นร้อยเป็นล้าน
หายอะไรนะโอ้
พานะ เฮ้ยพี่ปิงเปิดคลิปสำหรับคน มีผัว ทุกคน
อะไรเปอร์
พี่หนูเปิดคลิปสำ
พี่จะดูพี่จะหาโกนยาอะไรของมันวะ
นี่ค่ะรถหนูอีกคันหนึ่ง Isuzu D-Max พลังยุค่ะ <laughs> Isuzu D-Max
เงาแบบว่าอะไรรู้ปะเนี่ย
ส่วนรถอีกอันของหนูที่หนูให้ดูไปเมื่อกี้อันนี้นะ อันนี้นะคะ เป็น รถอันนี้ชื่อว่าไดโน่ค่ะ รถอันนี้ชื่อว่าไดโน่ ค่ะ
ใครก็ได้
รถอันนี้ชื่อว่าไดโน่นะ อย่าลืมชื่อนะคะ
เชอรี่ริมโซนคลิปมันมาเนี่ย
ถ้าลืมชื่อ กดคลิปนี้มาดูอีกรอบหนึ่ง
เชอรี่ริมอยู่ไหนอ่ะเจอแล้วเจอแล้วอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้ Isuzu D-Max นะคะรถหนูเหมือนกันค่ะ Isuzu D-Max Isuzu D-Max Max ดู Isuzu D-Max Isuzu D-Max Max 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 นี่มันหมู่บ้านหนูเหมือนกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเรานะคะช่างเปเป้แอนเด็กแก๊งค่ะ ผุยผกเข้าปาก
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรพี่ เราไปหาพี่สาวหนูใกล้ๆกันเถอะค่ะ โว้ย กลัวตกจังเลย
จ้า
อันนี้ค่ะพี่ สาวหนู
Which voice fits me best?
พี่สาวหนู นี่ค่ะโอ้ย พี่ก้มหน้าทำไมหามาเจอกล้องเปิ้ลหน่อย
เออตรงเนี้ยไม่สวยอ่ะ
พี่มองกล้องหน่อย
แต่พอย้อมใหม่อ่ะ
พี่มองกล้องหน่อยตัวหนูจะปลิวอยู่แล้วเนี่ย
เออ
หนูยืนค้างอยู่ตรงเนี้ย
พอแล้วมึงเด็กเยอะ